ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับไปที่ สุโขทัยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย นะครับอ๋อ เป็นนายกเทศบาลเมืองบางขังเข้านำทีมชาวบ้านที่ประสบภัยแล้งไม่มีน้ำทำการเกษตรจัดพิธีแห่นางแมวขอฝนสร้างขวัญกำลังใจกับเกษตรกรครับ อันนี้นะครับ นายชาตรีสุขแจ่มนายกเทศมนตรีตำบลเมืองบางขังเนี่ยนะครับ เขานำชาวบ้านที่ประสบปัญหาภัยแล้งไม่มีน้ำทำนาทำไร่ทำนาเนี่ยไปรวมตัวกันทำพิธีแห่นางแมวครับ หลังประสบปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงทำนาไม่ได้ ทำให้ได้รับความเดือดร้อนมากกว่าปีเศษครับพร้อมนำตุ๊กตาแมวกราฟิก มาใส่กรงแห่ขอฝนแทนแมวจริงๆเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับมีกฎหมายคุ้มครองการกระทำความรุนแรง ของสัตว์ โดยพิธีการดังกล่าวเนี่ยก็มีการตั้งแถวยาวเกือบ1 กิโลเมตรแล้วก็ใช้รถบรรทุก6ล้อติดเครื่องขยายเสียงมีเพลงบรรเลงให้กับผู้ร่วมขบวนเต้นรำกันอย่างสนุกสนานโดยนางกาญจนาประดิษฐ์อายุ52ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลเมืองบางขังได้เปิดเผยว่าตนเองซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุโขทัยและก็เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านของตำบลเมืองบางขังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ย นะครับเขาก็มีอาชีพทำนาครับ มันเกิดเหตุการณ์แล้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ชาวบ้านต่างๆหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรเนี่ยที่มีอาชีพทำนาทำไร่เนี่ยก็เกิดการท้อแท้อย่างหนักเลยน้ำไม่มีอ่ะสุโขทัยถ้ามาหนักๆก็ท่วมเลยนะครับเนื่องจากไม่มีน้ำนะ ในปีนี้นะครับเกรงว่า ข้าวเนี่ยจะเสียหายหมด และหาก ทำล่าช้าไปกว่านี้ข้าวจะโตไม่เต็มที่นะครับผลผลิตที่ได้เนี่ยจะมี ผลน้อย ซึ่งในปีนี้ นะครับเข้ามาปลายฤดูฝนแล้วนะครับฝนก็ยังไม่ตกแหล่งธรรมชาติก็แห้งขอด ทำนาข้าวทำไร่อ้อยก็ไม่ได้ได้รับความเดือดร้อนกันมากแล้วครับยอมรับว่าไม่เคยเผชิญปัญหาภัยแล้งขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับน่าจะแล้งสุดในรอบ 1-3 ปีเนื่องจากได้รับข่าวสารว่าจะมีปรากฏการณ์ เอลนีโนที่จะทำให้ประเทศไทยพบกับฤดูแล้งติดต่อกันถึง3 ปี จึงได้รวมตัวกันฟื้นฟูประเพณีแห่นางแมวที่ได้เคยทำกันมาในยามที่วิกฤตภัยแล้งกลับมาทำกันอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ตามประเพณีความเชื่อเมื่อทำพิธีแห่นางแมวแล้วก็จะมีฝนตกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านอีกด้วย ส่วนนายกกู นายชาตรีสุขแจ่มนายกเทศมนตรีเขาก็กล่าวว่านะครับชาวบ้านตำบลเมืองบางขังมีอาชีพทำ เกษตรกรนะครับทำนาทำไร่อ้อยมาปีนี้นะครับในช่วง ปลายปีที่ผ่านมาฤดูฝนเนี่ยแต่ฝนก็ไม่ตกนะคะทำให้น้ำเนี่ยที่จะใส่ไปในไร่อ้อยในนาเนี่ย มันขาด และเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยตนเองก็พร้อมกับผู้บริหารผู้ใหญ่บ้านสมาชิกตำบลเมืองบางขังและก็กลุ่มที่ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำแม่มอกตำบลเมืองบางขัง ร่วมกันไปขอเปิดน้ำที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกเพื่อจะนำน้ำมาใช้ผลิตประปาหมู่บ้านของตำบลเมืองบางขังสำหรับการแห่ตุ๊กตานางแมวในครั้งนี้นะครับเนื่องจากทางชาวบ้านได้ทำไร่อ้อยและทำนาแต่ฝนกลับไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง และในอดีตที่ผ่านมานะครับปีไหนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลชาวบ้านก็จะรวมตัวกันเพื่อแห่นางแมวรอบหมู่บ้านจากนั้นเนี่ยฝนก็จะตกลงมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถทำนาได้ ทำให้ตนเองและชาวบ้านเนี่ยจึงรวมตัวกันมาแห่นางแมวเพื่อจะขอให้ฝนตกลงมาบ้าง และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเก่าๆที่เคยทำกันมาในอดีตนะครับนอกจากการแห่ตุ๊กตานางแมวแล้วเพื่อขอฝน นะครับชาวบ้านก็ยังมีประหลัดขิกนะครับเอามาแห่อีกด้วยนี่เป็นความเชื่อของ ตำบลเมืองบางขังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเขาผมก็เคยประสานงานไปที่สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณในการ ทำน้ำประปา นะครับแล้วก็ลอกคลอง นะครับไปหนึ่งครั้งแล้วอันนี้น้ำไม่มีอีกแล้วต้องทำอย่างไงล่ะเพื่อนเอ๋ยนะครับอันนี้ นะนายกกูนะครับ นะฮะก็ประสานมาได้นะจะให้ช่วยเหลือยังไงนะเดี๋ยวจะช่วยประสานนะครับ
บ้านบ้าน ทีวี